กูถามว่า จะเอาว่ากำนันเนี่ยเลือกตั้งทุก5 ปี มึงก็เสือกกูถามคำนี้มึงก็ไปตอบเรื่องอื่นกันก็มั่วไปหมดไงเอาทีละเรื่องดิ เลิกไปเถอะตรงใจเหมือนกันเลยครับจะมีทำกำนันผู้ใหญ่บ้านกูไม่เห็นประโยชน์ ไม่ต้องมีเลย วันนี้นะแม่งมีทั้ง ผู้ว่ามีทั้งอบจ อบตสทสก สจ เห็นไหม แล้วมีอะไรอสม กำนันผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนัน แพทย์ประจำตำบล คือมึงจะมีไปทำไมเยอะขนาดนี้วะเนี่ย ก็บอกแล้ววันนี้ข้าราชการไทยแม่งโคตรพ่อโคตรแม่เยอะ เห็นไหมมีทั้งมีอบจ นะครับแล้วก็ยังมีผู้ว่าชนกันนะตำแหน่งชนกันละ คือมันเยอะไงแต่มึงคิดดูจะทำทีก็จัดประมูล จัดซื้อจัดจ้าง มีแค่นี้ไม่เคยมีหน่วยงานแล้วทำส้นตีนอะไรได้เองเลย ผมพูดนี่เลยเพื่อให้เกิดไอเดียไว้เนี่ยนะถ้าเกิดวันหนึ่งนะมีโอกาส ที่เราจะปฏิรูปประเทศได้เนี่ย เราควรจะเขียนรัฐธรรมนูญแบบไหน เราควรจะเลือกผู้นำแบบไหนเราควรจะได้สสแบบไหน ไม่ใช่ไอ้สสคนไทยแต่ไปสู้เพื่ออุยกูเนี่ยมึงจะเอามาไทย เข้าใจเปล่า ที่พูดนี่คุยให้คิด ไม่ได้คุยให้เชื่อ มึงก็ต้องกินอินจนขนาดนั้น แม่แค่อะไรผมต้องการให้คนไทยเนี่ยเข้าใจว่าวันนี้หน้าที่ของเราเนี่ย เราต้องหาคนที่ดีที่สุดมาบริหารประเทศ ไม่ใช่เห็นก็พูดดีนะก็เอาเลยให้มึงเป็นนายกเลยไอ้เชี่ยมันไม่ได้นะเว้ยตำแหน่งนายกนี่ฝึกงานไม่ได้ต้องของจริงเท่านั้น เพราะวันนี้ผมนี่เคยต่อสู้เรื่องการเมืองนี่มานานออกไปทุกม็อบนั่นแหละ กูสู้มากี่รอบเนี่ยมานั่งได้สติตอนนี้เอ้ยกูชนะมากี่ศึกแล้วนะแต่ก็แม่งแพ้อยู่อย่างเดียวแพ้นักการเมือง ใช่ไหมปฏิวัติยึดอำนาจได้อำนาจจากนักการเมืองมา พอเลือกตั้งก็ได้สสหน้าเดิม แต่ว่าผู้นำประเทศเป็นทหารเป็นเผด็จการเอ้าขับไล่เผด็จการไป เลือกตั้งใหม่ก็ได้สสชุดเดิมอีกแล้ว อ้าวสสชุดเดิมก็มาตั้งรัฐบาลพลเรือนโกงกินขับไล่ไปทหารปฏิวัติยึดอำนาจ เลือกตั้งใหม่ได้สสชุดเดิมอีกแล้วกูไม่อยากได้สสพวกนี้อีกแล้ว และระบบการเมืองแบบนี้ก็บอกแล้วไงว่า มึงเก่งมากมึงลองจะติดคุก แต่ด้วยวิธีการแบบนี้มันเลยทำให้คนเก่งๆเนี่ย ไม่มีใครกล้าเข้ามาเปลืองตัวกับการเมืองไทย จริงเขามีวิธีการนะที่จะไอ้ไรสสปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยนะ เพื่ออะไรเพื่อจะได้ดึงคนเก่งๆเข้ามามันก็ไม่เอาคนเก่งมามันเอานายทุนเข้ามา ไอ้เหี้ย เห็นไหม กระบวนการนี่นะ เขาต้องการให้มี นายกเลือกรัฐมนตรี มันก็เอาตำแหน่งรัฐมนตรีไปแบ่งโควต้า เพื่อให้มึงเลือกกูเป็นรัฐมนตรีนายกนะ แล้วเดี๋ยวกูให้โควต้ารัฐมนตรีมึง สรุป กระบวนการดีๆก็ชิบหายไปครับ เห็นไหมสสให้ไปออกกฎหมายก็เสือกรับจ้างยกมือเลือกนายกเอง ก็เลยเห็นนะว่าไอ้พวกนี้กูทำยังไงได้กูชนะเลือกตั้ง เพราะกูไม่ได้คิดจะเข้ามาบริหารประเทศ ก็คิดดูดิสภามีหน้าที่ออกกฎหมายแก้กฎหมายยกเลิกกฎหมาย แต่ไม่กล้าออกกฎหมายนะ จะทำก็ต้องไปถามศาลน่ะ ทั้งที่ศาลนี่ก็เกิดจากการออกกฎหมายนะ แต่วันนี้จะทำอะไรไม่กล้าทำแล้วครับ ทั้งที่ได้ฉันทามติจากประชาชนไปแล้วจะทำก็ต้องถามศาล เพื่ออะไรครับเพื่อให้ศาลเป็นคนแบกภาระไง เพื่ออะไรมันจะได้เอาช่องนี้เป็นข้ออ้างไงว่าเฮ้ยกูเป็นนะกูมาตามคำสั่งของศาลนะ เห็นไหม คิดดูดิแค่นั้นมันยังไปถามศาลว่าไอ้ซื่อสัตย์คืออะไร หัวดอ มึงเป็นนักการเมืองภาษาเหี้ยอะไรมึงไม่รู้อีกอะ เห็นไหมว่านักการเมืองไทยในคุณภาพแม่งโคตรต่ำอะ บางคนนะแม่งไม่รู้ซะด้วยครับว่าตัวเองเป็นนายกมาแล้วกี่ปีอะมึงคิดดูแล้วกันน่ะแล้วมันจะพาประเทศไปรอดได้ไงอะ แล้วยังมีคนจะมาถามหาว่าเฮ้ยอยากได้คนนี้กลับมานับเลขยังไม่ถูกเลยเฮียว่าตัวเองเริ่มรับตำแหน่งเมื่อไหร่สิ้นสุดเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลยอ่ะ แล้ววันนี้กูเห็นนะจะออกกฎหมายจะแก้กฎหมายยังต้องมาถามศาลกันอีก จะเอาใครเป็นรัฐมนตรีก็ต้องถามศาลว่าไอ้นี่เป็นได้นี่เป็นไม่ได้ นะไอ้ก็ชิบหายแล้วนี่จะมีสภาทำส้นตีนอะไรวะเนี่ย โอ้มีองคทักษ์องครักษ์พิทักษ์มาพิทักษ์อะไรจ๊ะ พิทักษ์กรีบเลยจ๊ะ อย่าลืมเรียนด้วยนะ ก็โอ้โหนี่อุตส่าห์สบายเอาได้ฟังผมวันนี้เป็นไงครับรู้สึกแบบ วันนี้เรากล้าที่จะคิดบ้างบางอย่าง กล้าคิดบ้างอย่างตอนเนี้ยผมพูดให้คิดไม่ได้พูดให้เชื่อ มึงจะอะไรกับกูนั่งหนาวก็หาเรื่องมาคุยให้ฟังใครง่วงก็ไปนอนใครยังไม่ง่วงก็ฟังไปนั่นเองก็ฟังเพลินๆฟังแล้วคิดตาม ไอ้นี่แม่งจะเอาชนะกูให้ได้เลยที่หมาจะมีประโยชน์อะไรล่ะครับ ถ้าเกิดกูกำลังสอนอยู่หน้าห้องเรียนแล้วนักเรียนแม่งเถียงทุกคำเนี่ยกูเอาแปรงลบกระดานขว้างกระบาลแตก พูดให้คิด แต่มึงจะเอาชนะกูให้ได้เลยอ่ะกูขี้เกียจเหนื่อยพูดแล้วกูเหนื่อย เมื่อกี้ผมเหนื่อยจริงนะเนี่ยแต่เวลาไลฟ์สดทีไรเครื่องติดแล้วแม่งแรงมาจากไหนก็ไม่รู้ แต่พอนึกขึ้นได้กูหายใจไม่ทันแล้วเนี่ย ฟังเฮียแล้วกลัว ผมพูดเพื่อให้เตรียมตัว แต่มันก็น่ากลัวจริงๆ เอ้าถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้ผมวิเคราะห์ไว้เนี่ยคุณว่ามันน่ากลัวแล้วเปล่าเอาแค่นี้แล้วกัน นะ เห็นไหมผมพูดนี่มันมีตรรกะหรือเปล่าเราก็ต้องถามใจตัวเองมันพูดให้คิดเนี่ยพอคิดแล้วมันยังไงวะเนี่ย ผมมั่วหรือเปล่าเราแค่นี้เลยเมื่อเทียบกับนักวิชาเกินหลายๆคนอ่ะ ยิ่งไอ้นักวิชาการบางคนอ่ะ ที่แก่เป็นด็อกเตอร์นำหน้าเนี่ยนะไอ้นี่กลัวแม่งหลังๆออกทะเล มึงก็ใจกูร้องเพลงไหนๆไอ้พูดกูยังพูดจะไม่ไหวจะร้องเพลงนี่นะแล้วมึงคิดดูถ้ากูหยิบกีตาร์มาแล้วคนแม่งโอ้หายหมดแล้วมึงว่ากูไม่อายเหรอฮะ มึงต้องใช้สติบ้างนะเว้ย คนก็เข้ามาฟังกูพูดไม่ได้มาฟังกูร้องเพลงมีมึงคนเดียวนี่อยากฟังกูร้องเพลง แล้วมึงลองไม่สงสารกูบ้างนะถ้ากูหยิบกีตาร์แล้วคนหายหมดอ่ะ นะฉะนั้นจะพิมพ์อะไรมันต้องใช้สมองหน่อยสิวะ มึงไม่สงสารกูบ้างเหรอ มึงคิดว่ากูแม่งจะโง่กับไอ้คำพูดหลอกนู่นเลยอวยนิดหน่อยก็เหลิงนะกูระวังตัวจะตายห่า กูเคยแล้วไม่ใช่ไม่เคยแม่งหลอกว่าพี่ก่อนจากหนึ่งกีตาร์หนึ่งเพลงไอ้จัดแม่งกูหยิบกีตาร์มาคนมึงหายวูบ มึงรู้ว่ากูแทบจะร้องไห้เลยวันนั้นน่ะ ใช่ไหม คนที่มาฟังนี่แม่งจะมีอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ที่จะมาฟังผมร้องเพลงก็แค่มาช่วงต้นนะไม่รู้ทำอะไรช่วงนั้นก่อน แต่พอมันฟังเนื้อหาไปจนอิ่มแล้วจะให้มาฟังเพลงที่ทุเรศทุเรศไม่มีใครฟังหรอกมึงจะบ้า เพี้ยน ฉะนั้นเสนออะไรมาอย่าเลอะเทอะดิวะ กูไม่ใช่บ้ายอจนแม่งใครสั่งให้ทำอะไรก็ทำหมดกูก็อายเป็นนะมึง มึงว่าเสียงกูมันน่าฟังขนาดนั้นเหรอ ใครยิงเสียแดงกูจะไม่รู้เลยไอ้เหี้ยตำรวจมันยังไม่รู้แล้วกูเป็นใครล่ะกูจะไม่รู้เหรอ มึงก็ถามอะไรที่มันฉลาดฉลาดเลย เนี่ยคือไอ้พวกนี้คือแบบมึงไม่คิดอ่ะ ถึงกูรู้กูก็พูดไม่ได้ คือมนุษย์พวกนี้นะคือมันใช้นิ้วเยอะกว่าสมองไงประเทศถึงไม่พัฒนาไง ถามอะไรมึงต้อง อย่างงวยมากนะ ต่อให้คนในนี้มีคนรู้มีใครกล้าพิมพ์ชื่อมาวะมีใครกล้าพิมพ์ไหมมึงอย่าหาเรื่องติดคุกกันหรือไง เพียผมพูดตรงๆแบบนี้แหละไม่ดัดจริตหรอกครับอะไรที่ชอบก็ชอบอะไรบอกได้ก็บอก อะไรที่เกลียดก็บอกอะไรที่ชอบก็บอก ไม่มานั่งดัดจริตเอาอกเอาใจแฟนคลับหรอก แฟนคลับส้นตีนเข้ามารำคาญกูปวดหัว กูอยากได้แฟนคลับคุณภาพ แล้วไอ้พวกที่เม้นเลอะเทอะเนี่ยผมไม่ถึงผมจะชอบนะ เม้นนี่มันคนอื่นเขาอย่ารำคาญด้วย ที่ผมบอกให้เม้นนี่คือบางทีช่วยเปิดการมองเห็นนะผมมาเรื่องไอ้เรากำลังถูกปิดกั้นกับเปิดการมองเห็นแต่กำลังคุยสาระมึงเม้นเข้ามาแม่งเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนนี่กูด่าหมดอ่ะ ไม่งั้นคุมห้องนี้ไม่อยู่หรอกไอ้เหี้ยห้องนี้มันห้องคนคุณภาพ ไม่ใช่กองทรายเด็กมาเล่นกัน กองทรายเห็นไหมเด็กก็มาเล่นหมาก็มาขี้คือแม่งไม่มีประโยชน์เหี้ยเลยกองทรายเนี่ยทำไมไปก่อสร้าง แต่ที่นี่ไม่ใช่ด้วยไม่ใช่สนามเด็กเล่นไม่ใช่กองทรายที่นี่มันคือชมรมคนคุณภาพ บอกด้วยสอนด้วยด่าด้วยมีช่องนี้ช่องเดียวที่กล้าด่าคนชมอ่ะ